เริ่มใหม่นะจ๊ะนี่ สิอ้อมหมูมีใส่น้ำปลาแดกอ่ะ น้ำปลาแดก ใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย จบ ข้าว อืม โอ้ยลืม ใส่เกลือนิดนึง อันนี้ก็ยังใส่ค่ะ ใส่หมูค่ะ เรียกว่าอ่อมหมูค่ะ song yey สิกินแบบนี้เลยจ้า ใบมะกรูด ใส่ก่อนเดี๋ยวมันสินั่น โอเคเนาะเดือดแล้วคนได้ค่ะ อันนี้หมูบ่เหนียวเด้อพี่น้อง นี่นะคะ นี่ก็ใส่ ใส่ผัก หมูสุกก่อน โอ้ยแซ่บหลายพี่ดอก มาบัดเนี่ย ผักหยังติ โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่าย แซ่บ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  อ่ะ ผักลงเด้อ ต้นหอมฝรั่ง นี่อืม กันเนาะ กาด อืม แบบง่ายๆต้องยุ่งยาก สุกพร้อมกันที่เดียวเลยพี่น้อง บ้า ใส่ผักหลายๆมันจั่งแซ่บ อ้อมหมูอ่ะ มานี่หมูบ่ค่อยเน้นดอก เน้นแต่อั่น เน้นแต่ผักพี่น้องเอ้ย ยังบ่ อืม เน้นแต่ผักเน้นแต่ผัก มะระและขี้นก มะระขี้นกเด้อพี่น้อง อันนี้เขือพวง เอาใส่ทั้งพวงเลยค่ะ อืม ล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย นะคะ อันนี้เห็ดค่ะ เห็นบ่คะ เฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากพี่น้อง อืม เนี่ยเรียกว่าอ้อมหมู แล้วแต่เราสิใส่เราสิใส่ข้าวเบื่อก็ได้ เราสิใส่ข้าวคั่วก็ได้ แล้วแต่ ผู้มักเนาะ นี่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ตบท้ายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดก่อน โอเคเนาะค่ะ บัดนี้ก็ใส่หยังคะ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ อืม แม่บอกว่าขวนบ่ต้องปิด เดี๋ยวคนเฮ็ดหยังใส่เฮามันบ่นั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าดีเด้ ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ตำบักพริกตำหยังอะสร้างขวนบ่ต้องปิดเด้อลูกว่าซั่น เออ คุณแม่บอกนะคะคุณแม่บอก วันนี้ขั้นตอนสุดท้าย ผักกิตูพี่น้อง ผักกิตูผักกิตู นะโอเค เมนูนี่ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องแล้วก็สุกแล้วเราก็ปิดไฟเนาะ โอเค ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดแบบง่ายๆอันนี้ก็ กินข้าวเหนียวได้บาดเนี่ยตุ้ยตุ้ยนี่ บ่ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง นี่มะระ พอกรุบๆนี่ล่ะอุ้ย โอเคนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ สองยายนี่ได้จ้ะเด้ออ้อม อ้อมหมูใส่ผัก อืม มีสารพัดผักเลยล่ะค่ะ ตอนแรกว่าสิเอา ใบผงชูรสมาใส่ปิดนะคะสุกแล้ว นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก สับตะไคร้ได้อจ้ะเห็นมะหมู หมูติดมันนิดๆนะคะอืม หมูติดมันนิดๆเออ นี่ โอ้ยผักหน่อยอ่ะพี่น้อง ผักน้อยหน่อย มันต้องผักหลายกว่านี้ หมูหน่อยๆผักหลายๆมันจั่งแซ่บ เออ นะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ